สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้แม่ครัวอยู่วัด หลังจากทำความสะอาดแล้วสันเพลแล้วเรียบร้อย แม่ครัวจะมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี เนาะค่ะ พร้อมแนวทางปู่สี่ศูนย์ อย่าอย่าแซวแม่อย่าแซวแม่พหัสอย่าแซวแม่กำลังใส่สมาธิ <laughs> พหัสเพิ่นแซวแม่ครัวเนาะค่ะมื้อนี้พหัสก็จะมาเปิดดวง เอฟ ซี คือกันเนาะค่ะ แม่ครัวก็จะเปิดดวงให้ เอฟ ซี คือกันมื้อนี้ <coughs> เอารายชื่อเด้อค่ะรายชื่อผู้ส่งรายชื่อมาเปิดดวงนะแม่ครัวเด้อค่ะ เอาแม่ครัวจะให้เบิ่งซาซาว่า มีผู้ใดแน่มีชื่อเจ้าของบ่เด้อค่ะ อันที่ขีดขาตัวหนังสือบ่สวยก็เลยเอาไม้เขียนใหม่แล้วเด้อค่ะ เบิ่งซาซาว่า มื้อนี้แม่ครัวเปิดดวงให้ เอฟ ซี แล้วทุกคนที่ฝากมากับแม่ครัวเด้อค่ะ นี่ค่ะ อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะ จักหน่อยประมาณอีกสามสิบนาทีให้ เอฟ ซี อธิษฐานจิตเอาว่า จะอธิษฐานจิตแบบใด นี่ค่ะ มื้อนี้พร้อมแม่ครัวมาเปิดดวงแล้วให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็พร้อมจะมาเอาแนวทางปู่สี่ศูนย์ให้ ให้ต่องวดเลยค่ะ ปู่สี่ศูนย์เพิ่นสิวางแนวทางล่างหรือว่าบน หรือว่าเต็มชุดของปู่สี่ศูนย์จังไปกราบนมัสการปู่พร้อมกันเด้อค่ะอ่ะ เอฟ ซี ทางช่องผู้ใด ผู้ใดอยากเปิดดวงกับปู่หรือว่าจะออกเฮ็ดโรงครัวนำเพิ่นเนาะค่ะ โทรมาหาแม่ครัวได้เด้อค่ะ ศูนย์เก้าแปด ห้าหกแปด หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ผู้ใดที่จะต้องการจะเปิดดวงหรือจะทำบุญเฮ็ดโรงครัวนำเพิ่นนำปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะรายชื่อมีทุกคนมื้อนั้นก็มี เอฟ ซี ทางช่องฝากมานำแม่ครัวสามร้อยกะก็เอาให้เพิ่นละเนาะค่ะ ถวายเพิ่นแล้ว เอามาไปฟังแนวทางของปู่สี่ศูนย์นำกันว่า ปู่เพิ่นสิวางแนวทางแบบใดเนาะค่ะ ถ้าไปกราบนมัสการนำเพิ่นค่ะ
ไก่แท้ไม่ยินเสียงปูไม่ไก่
จ้า
มันเปิดระบบเลยนี่
เปิดดูตัว
เออเปิดรถแท้
เมียไผ
สวัสดีครับผมสวัสดี
กราบนมัสการค่ะ
เอฟซี ทางช่องพหัสชาแนลครับมื้อนี้ครับผมจะนำรายชื่อมาให้ปู่
ค่ะ
สี่สิบ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเราจะมาขอตัวเลขของปู่ สี่สิบ ครับได้ยินข่าวครับผมเนาะงวดที่แล้วครับ ชุดเต็มครับเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับผม
นี่เด้อค่ะ ของแม่ครัว
นี่ครับ
อ่ะเอาประหัดสาธุเด้ออ่ะ
สาธุครับผม
เอฟ ซี อธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะมื้อนี้เปิดดวงให้
สาธุครับผมเนาะ
เอฟ ซี แล้วค่ะ แม่ครัวมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี แล้วค่ะอ่ะ
งวดนี้ตามต่อครับผมเนาะของปู่ สี่สิบ ครับ
อันนี้ของงวดที่แล้ว
แมนครับงวดที่แล้ว
นี่คือสุดเต็มมัน
ครับ
ถ้าหนึ่งมาจะมาหน่วย ถ้าเจ็ดกับแปดมาจะมาหลักสิบ
ครับ ครับ
โอ้
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วงวดที่แล้ว
แม่น
ชุดเต็มเขาแปดหาครับผมเนาะ
ชุดเต็ม
อันนี้คือชุดเต็ม
แปดห้าเจ็ดห้าครับ
อันนี้ชุดเต็มงวดที่แล้ว
เขาเขาเน้นบ่เขาเขาเน้นสี่คู่
เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซีทางช่อง
ครับผมปู
เขาเอาสองกับหกมาจับออก
ชุดเต็มเขาแปดหาครับ
ชุดเต็มเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกนี่แปดศูนย์แปดสี่แปดห้าแปดหก
อันตัวนี้เน้นให้สร้างเสื้อดอกในสองคู่นี่
เอา
อ๋อครับผมให้
ค่ะ
เน้น
สั่ง
เน้นให้สร้างมันเขียนนั่นห้าเจ็ดห้าแปดไหม
ครับผม
เออ
ห้าเจ็ดห้าแปด
แมนก็เจ้าก็ซื้อซื้อต้านว่าซื้อบนลังเพิ่นว่ากลับไหม
ครับ อ๋อ
ก็เจ้าเลยได้ต้านห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดครับผม
ก็เจ้าขอเน้นเน้น
ชุดเต็มครับผมเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่างครับ
ขอเน้นเน้น นั่นแหละ
หกตัวบ่ซื้อหลายที่โอแปดตัว
แปดตัวแปดตัว แม่นค่ะแปดตัว
มันโมเมนแปดตัวเด้
ประมาณนี้
เต็มชุด
สิบแปดโตเนี่ยนะ
สิบแปดชุดตรงตัวนี้
สิบแปดคู
บ่อันอยู่ใต้บ่
อันอยู่ใต้นี่
ร่วมบนด้วยนะ
นี่เฮาร่วมเบิดนี่ละ
ร่วมบนเหรอสิบแปดชุด
อืม
นี่เฮาร่วมเบิดนี่
ว่า
ตัวนี้
ค่ะ
ในในปีหกหกยังไม่หลุดนะ
ปีหกที่ปู
มันจะเป็นงวดที่ยี่สิบแปดมา
แต่มันหลายคูเนี่ยครับผมเนาะ
แม่มันหลายคูนี่คือสุดเต็มมัน
อืม
ครับ
นะนี่ละเฮาเน้นสุดเต็ม
บางคนยังหอดเจ้าขวดโต
หน่วยล่างหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้าหกมาที่ห้า
นี่
เด่นล่างหนึ่งเจ็ดแปดมาที่แปด
นี่สามตัวนี่มันตั้งรวยอันนี้ลักหน่วยมัน
ครับผม
อันนี้เล็กเด่นสามตัว
เด่นสามตัว
ค่ะปู
อันนี้ของงวดนี้
หมดนี่มัน
ชุดเต็ม
งวดนี้
เต็ม
ชุดเต็มที่ปู
ชุดเต็มล่าง
ชุดเต็มล่างยี่สิบสามชุดตรงๆ
แมนกันเท่าเต็ม
อ๋อ
มันมันมันเก้าหนึ่งหรือเก้าเจ็ดน่ะ
มันมันแต่ละงวดมันจะบ่คือกัน
ครับผม
มัน
เก้าหนึ่ง
งวดนี้มันเด่นหลายตัวไหมมันเด่นสองตัว
ว่ามันมีแต่โอ้มันหลักหนึ่งเนาะ
หนึ่งกับเจ็ด
ครับ
หลักหน่วย
หนึ่งกับเจ็ดหลักหน่วย
แม่นเฮาเน้นหนึ่งกับเจ็ดหลักหน่วย อันนี้คือเลข
สามหนึ่งสี่หนึ่ง
เลขเด่นสามตัว
ค่ะ
สามตัวมาหนึ่งตัว
หนึ่งเจ็ดแปดที่ปู
แมน
ตัวเก้าปูหนึ่งเจ็ดแปด
แมนมันได้ตัวเก่าไหมมันลงตัวเก่า
อ๋อครับผม
ของงวดนี้งวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบเก้านี่
งวดที่ยี่สิบเก้า
แมน งวดที่แล้ว งวดที่แล้วงวดที่ยี่สิบแปด
งวดที่ งวด ยี่สิบแปดครับงวดนี้งวดยี่สิบเก้า
แมนงวดนี้ยี่สิบเก้า ปีหกหกยังไม่หลุด
ครับผม
บ่แน่คือกัน <laughs> แมน
ปีหกหกยังไม่หลุดครับผมเนาะ ล่างครับยี่สิบสามชุดตรงๆยี่สิบสามชุดที่ปูที่ปูตัดออกดิออกบอลเนี่ยตัดออกเนี่ย
มันบ่ทันได้ออกตัวนี้จักเที่ยนี่
อ๋อ
ใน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 ปีหกหกนี่
ครับผม
ในในยีในในยีเก้าในยีแปดงวดนี่นะ
ครับ
นี่มันจะมีอยู่สิบหกคูณมันจะออกตัวนี้ตัวสิ
สิบ
เฮาว่ามันหลายเฮาเลยตัดออกจังซี่แหม
ครับ
จุ่มอันนั้นเพิ่นเขียนออก
คันคันผู้ มักตัวที่เฮาตัดออกก็สามารถนำไปจับได้จังซี่แหม
ครับ
ค่ะ
เอาพิจารณาได้มันเป็นแนวทาง มันบ่ทันได้ออกตัวที่ขีดอันนี้ดอก เฮาขีดไว้ เฮาเน้นอยู่สี่สี่คู่
อืม
นี่ มันจะเป็นจังซี่
เน้นที่ ศูนย์หนึ่ง ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดที่ปู
แม่น
เอาเมื่อกี้ออกหาเจ็ดลางเอาหาเจ็ดบนจะมาลางปูวันนี้
เฮาเฮาเน้นตามสูตร
ครับ
<laughs> นี่มันจะเป็นจังซี่เฮาเน้นออกมาแล้ว
อ๋อ
จะเป็นสี่ชุดนี้
ครับผม
งวดก่อนเฮาเอาสองกับหกแม่นบ่
ครับผมปูสองกับหก
มันก็เดินดีดีได้สองกับหก
ครับ
ตอนก็เดินบ่ดีแล้วมันเดินมาเศร้างวดหนึ่ง
ครับ
เอ้า
สองกับหกแต่ว่ามันเลยหลุดไป
มันเป็น
ครับ
บัดงวดนี้ งวดนี้มันจะเป็นหนึ่งกับเจ็ด เด่น
หนึ่งกับเจ็ด
นี่เฮาเลยดึงออกจาก
หลักหน่วย
มันมีหนึ่ง
ล่าง
หลักสิบมันก็สิมี แบบนี้
ครับ
มันเฮาเรามาเน้นห้าตัวเดียวไหม
เน้นห้า
สี่กับห้ามาตัวใช่ไหม
อ๋อครับ เน้น ห้าหลักสิบล่าง
แม่น
หาหนึ่งหาเจ็ดตัวเน้น
เน้น
เฮามาเน้นสองสองสูตร
หาหนึ่งหาเจ็ดครับผมเนาะ
ค่ะ
สูตรสูตรแรกเฮาหลักหน่วยส้นหลักหน่วยมันจะมามันจะมาส้นตัวนี้
ครับ
เลขเด่นยังมาส้นอีกอยู่มันมาหนึ่งกับเจ็ด
ครับหนึ่งกับเจ็ด
มันมาส้นกันมันส้นแบบนี้มันจะเป็นหลักหน่วยใช่ไหม
ครับ
เฮาว่างหน่อยถ้าแปดมา มันจะเป็นหลักสิบ
ถ้าแปดมาจะเป็นหลักสิบ
นี่ มันจะเป็นหลักสิบถ้าแปดมา
เอาแปดหาตัวเก่าปู
อืมมันได้ยังสิไหม
แปดหาแปดหกครับผมเนาะถ้าแปดมาครับ
นี่ ถ้าแปดมาจะเป็น แปดก็สิไหม
ครับ
มาสิ แปดห้าแปดหกเป็นสิไหม
ครับ
มันก็แปดหนึ่งก็มีแล้วนี่
ครับผม
วันนี้ มันมีหนึ่งกับเจ็ดมาแปดหนึ่งแปดเจ็ดแปดห้าแปดหกสิไหม
ครับ
มันจะเต็มสูตรของมันเลยนะ
อืม
นี่แหละ นั่นคือเต็มสูตรของมัน
ครับผมปู
มันเขามาเน้นตัวนี้เขาเลยเอาสี่กับห้ามา มารุ่นใส่ตัวนี้สี่กับห้ารุ่นใส่ตัวนี้นั่นสิไหม
ครับผมปู
การเอาสี่มันรุ่นใส่ตัวนี้ก็จะมี สี่หนึ่งสี่เจ็ดตรงสี่ไหม
สี่หนึ่งสี่เจ็ด
สี่แปดตรงสี่ไหม
สี่แปดที่ปู
มีบ่สี่แปด
บ่มีปู
<laughs> ให้มันมีสี่จริงๆนะเขาเลยเอาแตาหาเลยเด่นหาไปเลยนะ
ห้า เด่นห้าหลักสิบที่ปูเอาหามาใส่ปูนี่หากูมี
แมน เขาเขาเอาเขาเอาเลขวิ่งมามารุ่นใหม่
อ๋อครับผม
งวดงวดก่อนเลขวิ่งมันหลุดสองกับหกไหม
ครับ
มันหลุด เขาก็เลย ว่างไว้บ่เอาเอาสูตรใหม่เข้ามาอีกจังซี่นะ
เด่นสามตัวล่างหนึ่งเจ็ดแปดตัวเดิมครับหลักหน่วยล่างหนึ่งสองห้าหกเจ็ดเน้นที่หนึ่งกับเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด
ชนนะปูเนาะ
แม่น
ชนกันที่หนึ่งกับเจ็ดครับผมสองสูตรชนกัน ชนที่หนึ่งกับเจ็ด
มานี่ เขาเอาหลักหน่วยมาใส่มันยังมาส้นหนึ่งกับเจ็ดอีกดู
ครับ
นั่นล่ะ เขาก็เลยเน้น หนึ่งนี่ เขาก็เลย ว่างไปเลยหลักหน่วยใช่ไหม
ครับ
กับเจ็ดนั่งว่างหลักหน่วย
ครับผม
ถ้าสองสองตัวนี่บ่มาเนี่ยหนึ่งกับเจ็ดบ่มามันจะมาแปดถ้าแปดมาจะเป็นแปด
จะมาแปด
ห้าแปดหกใช่ไหม
แปดห้าแปดหก
นี่คือเต็มสูตรของมัน
ครับผม
มันคันมันมาสองตัวซ้อนสองตัวสิมันมันบ่มันมันจะบ่ผ่าน มันจะอยู่ในนี้
อ๋อ ครับ
เขาเน้นเน้นแต่ในนี้
สี่คู่ตรงๆไม่กลับครับผมเนาะล่างอย่างเดียวถ้าชุดเต็มครับปีหกหกครับผมนะปู
แมน แมน
ยังไม่พลาดครับถ้าชุดเต็มครับนี่ครับ
มันก็สิปีมันก็สิปีหนึ่งปีกว่าแล้วตัวนอนมันบ่
ครับผมยิบเก้างวดแล้วครับผม
มันยี่สิบแปดงวด แมนงวดที่ยี่สิบเก้าแล้ว
งวดนี้งวดยิบเก้าครับ
แมน
นี่ครับผม
เน้นตาม
เน้นที่สี่คู่ตรงๆไม่กลับศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ดวงกลมที่ห้า หนึ่งแล้วก็ห้า เจ็ดครับ นี่ครับผม
ลักสิบ นี่ลักสิบมันสองสูตรต้นมันจะเป็นสิ
หลักสิบตีปู
แม่นเฮาสองสูตรต้นนั่นใช่ไหม
อ๋อ
มันจะมาเด่นที่ ศูนย์ห้าเจ็ดมันบ่
ศูนย์ห้าเจ็ดครับ
นั่นมันจะเป็นศูนย์
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ครับผมปู ศูนย์ห้าเจ็ดครับ
เขาดึงออกมา
เอา นี่ครับผม เอฟ ที่ทั้งช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ
ค่ะ
นี่ครับชุดเต็มครับชุดเต็ม
ชุดเต็มล่าง
ยี่สิบสามชุดตรงๆครับปีหกหกไม่เคยพลาดเด้อ
ล่าง
เอฟ ที่ทั้งช่องครับผมเนาะงวดที่แล้วเข้าที่แปดห้าครับนี่ครับ
มันนี่
ลางมีแค่สี่คู่ที่ปูคัดมาแล้ว
แมนเขาเขาเขาเน้นมาแล้ว
คัดมาแล้วเหลืออยู่สี่คู่
เขาเอาศูนย์ห้าเจ็ดหลัก หลักสิบนะ
ครับผม
มาคัดมันก็จะมาส้นศูนย์ ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
นี่ก็ห้า
อ๋อครับ
ออกตัวเก่า
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ได้อยู่
งวดที่แล้วออกห้าเจ็ดบนงวดนี้ไม่แน่ครับ
มาแน่
ห้าเจ็ดล่างครับผมนะปู
นี่ยังก็เกิดขึ้นได้
แม่นครับผม
<laughs>
ช่วงปีใหม่ครับปีใหม่แล้วครับผมอีกประมาณเมื่อกี้มือครับผมเนาะกับปีใหม่แล้วครับผมนี่ครับ
อ่า
เมื่อก่อนเขาเอา สอง มันจะได้สองหกแปดงวดก่อน
ครับ
หลักสิบมันนะ สองหกแปดวันเฮาเรียกเอาแต่สองกับ
สองหกแปด
กับหกมา
ครับผมปู
เฮาบ่เอาแปดเด้
แม่นอยู่
เอาแต่สองกับหกมามาขัดเนี่ยมันจะเป็นสองหนึ่งหกหนึ่งเลยเอาแต่เลขหกเลขหกมันมาแห้งเลยหมดก่อน
ครับ
มันเลยมันเลยหลุดสูตรหนึ่งเฮาใส่หลายสูตรพอ เฮาใส่สี่สูตร
ครับ
มันจะมาชนที่หกเฮาก็เลยมาเน้นหกหนึ่งเด้โค้งสุดท้ายมือสิออกเด้
<laughs> ครับแมน
เนี่ยอันเดียว มันจะเป็นจังซั่น นี่ของ
เอาครับผมเนาะ
หลักสิบมันก็ว่าได้ในหลุดดอก
ครับผมปู
หลักหลักสิบมัน
นี่ครับ
ศูนย์ห้าเจ็ดนี่
หลักสิบล่างเนี่ยปูศูนย์ห้าเจ็ดงวดนี้
แมน
นี่ครับ
นี่เฮาเอาสองสูตรนี่ส้นเห็นว่า
ครับ
นี่สองสูตรที่ส้น
ยี่สิบ
สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองแมนเฮาเน้นหน่อยๆพอดีพองามนี่นะบ่บ่เอาเดินยาวนะ
งวดติด ครับผม อ๋อ ครับ
อันนี้มันจะเป็นเลขบนแต่ว่าเฮาเอาไว้แต่กันเลขบนบ่ได้ให้เบิ่งดอก
ครับผมปู <laughs>
เลขบนแต่ว่าเลขบนนี่
อ๋อ
บนบนนี่มันจะเป็นงวดที่หกสิบแปด
ปาดหกสิบแปดเลยดิปู
แมน
เดินยาวค่ะ
เดินเดินยาวอยู่ดิ เลขบนนี่นี่เฮาเสียวตัวนี้
งวดที่แล้วนะปูเนาะนี่เห็นไหมปู
แมนเฮาเสียวสูตรนี่
งวดที่แล้วนี่ไหม
แมน นี่มันจะเป็นแปดคู่อันนี้เฮาบ่จับเอา
สองห้าเจ็ดนี่
ถึงหานะ
ครับ ครับ
นี่ตัวนี้มันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้า
แปดชุดสามตัวโต๊ด
เฮาเอาแต่สูตรส้นกับมันผิดตัวหนึ่งมันสิบ่เข้าจังซี่แหม
นี่ครับผมปู
นี่เฮามาเน้นหลักหน่วยหมดก่อนนี่
ครับ
อันนี้สูตรเต็มตัวนี้มันงวดที่สามสิบสามสิบสี่
ครับผม
นี่มันจะมีอยู่แปดคู่นี่
แปดคู่
มันจะมีห้าเจ็ดพร้อม
ครับ
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสี่เจ็ด
ครับสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดปู
เห็นบ่ แมนเขามาเน้นที่ สามเจ็ดสี่เจ็ดเขามาเน้นห้าเจ็ดนะ
สามเจ็ดสี่เจ็ด ครับผมแมนอยู่นี่ครับ
มันจะมีทั้งสั้น แมน
สองห้าเจ็ดครับผม
งวดที่สามสิบสี่งวดที่แล้วงวดงวดต่อไปจะเป็นงวดที่สามสิบห้าเขาจะเบิง
อืมครับผมปู
เขาเจียวสูตรนี่ละออกมาเบิง
ครับ
ตัวนี้
ก็ถือว่า บนหาเจ็ดล่างแปดหาครับเนาะถ้าชุดเต็มก็เข้าครับผมเนาะ
แมน แมน
นี่ครับผมของปูซีศูนย์ครับ
เขาเต็มนี่เขาเจียวสูตรนี่มามาคัดเน้นให้นี่
ผมแคปหน้าจอครับกับสุดท้ายนี้กับขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะ นำไปพิจารณาผมถ้าชอบกระตากว่ามากกับพันได้ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับนี่ครับแคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับ
แมน
ค่ะ
ของเจ้า
อ่าแนวทางของปู่สี่ศูนย์เพิ่นค่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
อธิบายให้ฟังแล้วเนาะค่ะ
สิบหกคูกลับพร้อม
เอามักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แม่ครัวในเด้อพ้อกันคลิปหน้า
สามสิบสองเห็นบ่
สวัสดีค่ะ